จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟแอดมินของแซมมี่ใน map steal a brainrot คือเมื่อตอน ห้า โมงที่ผ่านมานี้นะครับ ผมได้รับข้อความจากแอดมิน Brainrot สวัสดีจูน้อย ฉันเป็นแอดมินจาก steal a brainrot นะ ฉันเคยดูช่องของนาย และพวกเราเนี่ยก็มีภารกิจลับมาให้คุณเขาทักมาแบบนี้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ย มันไม่น่าใช่แอดมินตัวจริงหรอก ถ้าเกิดว่าเราดูที่โปรไฟล์ของเขาเนี่ยเขานั้นอยู่ในกลุ่มของ Steal a Brainrot จริง ๆ เลยนะครับ ผมก็ไม่รอช้านะครับ ตอบกลับไปว่าสวัสดีครับ ถ้าหากผมทำภารกิจสุดพิเศษที่คุณบอกมาสำเร็จเนี่ย ผมจะได้อะไร โปรไฟล์เราค่อนข้างที่จะ freaky นิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าทำสำเร็จเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เข้าแอดมินเซิร์ฟเวอร์ของแซมมี่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเราสามารถเสกตัวอะไรก็ได้ใน map เราจะรวยใช่ไหมทุกคน
ไม่ต้องไปสุ่มให้เสีย Robux
โอ้ยฉันพร้อมแล้ว ฉันเตรียมที่จะได้เป็นโหมดแอดมิน อยากเสกตัวละครตึงๆแบบช้างสตรอเบอรี่หรือว่าเป็นนก โอ จี อะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อน และฉันจะให้ภารกิจแรก มาแล้วโอ้โหทุกคนแอดมินเขามายืนรอเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีติ๊กถูกด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมเหมือนจะเห็นเล็กๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ภารกิจแรกเอาล่ะทุกคนตอนนี้วิ่งด้วยความบ้าคลั่ง แต่ว่าไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ วิ่งรอบ map สิบรอบด้วยการถือตัวละคร secret เหรอ ถ้าเป็นตัวละคร secret เจ๋งๆ ผมเอาเป็น หกเจ็ด เลยลูกรักผม หก เจ็ด หกเจ็ด มีในร้าน Bew pakorn นะครับ ไปเราเริ่มเลย สิบ รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยผมครบ สิบ รอบแล้วแซมมี่เรียบร้อยแล้วแอดมินภารกิจที่สองเนี่ยผมว่าให้เรานั้นตามหาบาเลรีน่าคาปูชีน่าให้เขานะครับ เพราะว่าเขาชอบเธอแซมมี่นั่นไงบาเลรีน่ามาพอดีเลย ผมซื้อเลย ซื้อไม่ได้ตัวละครเต็มลากรโอดีนี่นี่นุ่นบาเลรีน่า บาเลรีน่า ไม่ทัน ผมต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่าผมจะเจอบาเลรีน่าตัวใหม่ อาจจะออกการันตี legendary อันนี้ก็ได้นะครับ อีก สาม นาทีนี้ บาเลรีน่าคาปูซีน่าเธอนั้นดูดีมาก <laughs> เอ่อแอดมินคนนี้เนี่ยอาจจะชอบบาเลรีน่าจริงๆ <laughs> ภารกิจต่อไปเถอะแซมมี่ ขายตัวละครทุกตัวในบ้าน oh my god แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปอยู่กับแซมมี่ตัวจริงเนี่ย ผมอาจจะเสกตัวละครตัวใหม่ออกมาได้นะครับโอเคมาเราเริ่มขายกันเลย คุณต้องการขาย X แซมมี่ใช่ไหมใช่ จริง ลาก่อนหกเจ็ดจริงจริงลาแกรนเด้ขายลูกหกเจ็ด ขายหมดแล้วโอ้โอเค สุ่มตัวละครฮอตฮอตปอดแล้วก็เอามาให้ฉัน นี่ที่มันจะอยู่ใน Secret Box อันนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เออ แต่เป็นตัวละครเกลือนะ ผมว่าน่าจะไม่ยาก ผมซื้อมา ห้ากล่อง กล่องแรก Hotspot ออกเลยไหม นี่ผมเสียไปหมื่น Robux เอ้า กล่องแรกผมได้เลยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับทุกคนเราทำภารกิจแอดมินครบหมดแล้วนะครับ ภารกิจของเราครบแล้วครับแอดมิน โอเค ภารกิจของนายนั้นเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วทำได้ดีมาก โอ้แน่นอนอยู่แล้ว ผมอยากเข้าเซิร์ฟแอดมินเขาส่งลิงก์มาให้เราแล้วนะครับ เราเข้าไปในเซิร์ฟเลย ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ถ้าเกิดว่าเราสามารถเสกตัวอะไรก็ได้ เข้ามาแล้วนะครับทุกคน เรามีเครื่องมือแอดมินใน map Steal a Brainrot แล้ว แล้วก็มีมากกว่านั้นอีก เดี๋ยวขอลองดูแอดมินหน่อย สามารถเสกอะไรก็ได้เหรอ เดี๋ยวผมเสกช้างสตรอเบอรี่สักสิบตัวเลย เออไม่มีช้างสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แฟมิเกลี่เฮ้ยเสกได้จริง เดี๋ยวลองเสกมากกว่านี้สิหกเจ็ดสามตัวเรากลับมาดูนะครับที่เราขายทิ้งไป เฮ้ยเสกได้จริงนะครับหกเจ็ดสามตัวเราที่เราขายทิ้งไปแล้วผมเสกกลับมาได้เว้ย ผมจะเสกตัวละครที่ผมอยากได้อย่างเดียวเลย สปาเกตตี้ทัวเลตตี้ด้วยเหรอ ไอตัวกล่องสุ่มที่เป็นโถส้วมนะครับ เตรียมเรียกผมพี่จูน้อย Steal a Brainrot No หนึ่งเสกโลด โอ้โห ไม่ต้องไปสุ่มให้เสีย Robux ผมเสกได้ และเหมือนจะไม่พอแค่นั้นนะครับทุกคนที่ผมมีเห็นมาเนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในร้านค้า shop เราสามารถเสกออกมาได้ฟรีหมดเลยนะ เพิ่ม luck คูณสองฟรี คูณสี่คูณหกคูณแปดคูณสิบตอนนี้คือดวงแบบเต็มเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงไม่พอเดี๋ยวเราซื้อนี่ด้วยนี่ถุงมือโปโคมค้อนปืนเลเซอร์ถุงมือซื้อทุกกล่องเลย ขอบคุณนะแซมมี่ เปิดกล่องนี้ดูว่าเซิร์ฟของแอดมินเนี่ยเราจะเกลือเหมือนกับตอนที่เล่นจริงไหมโหเริ่ม lag นะครับของเยอะจัดเกลือเกลือ เออผมว่าความเกลือไม่น่าจะเกี่ยวกับเซิร์ฟเอ๊ะแต่ว่ามันมีปุ่มล็อกบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรตรงนี้ด้วยครับ ห้าร้อย Robux map Steal a Brainrot มันไม่มีไม่ใช่หรออันนี้ แล้วก็ตอนนี้ brainrot มี สาม ทาง ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้วแซมมี่ส่งลิงก์อะไรให้ผมเข้ามาเนี่ยแซมมี่ join me คืออะไรอะจอยเลย อะไรอะแผ่นดินไหว ผมได้แซมมี่มาอยู่ในบ้านตัวละคร secret เฮ้ยแล้วผมเอาแจนเดลได้ไหมคุณเลือกไปแล้วไม่สามารถเลือกแจนเดลได้ ผมว่า map เริ่มแปลกๆแล้วหรือว่าไม่ใช่ map จริง Steal a Brainrot วะแซมมี่ทำไมตัวละครแต่ละตัวผมไม่เคยเห็นในเกมเลย หรือว่าเป็นเซิร์ฟปลอมจริงแซมมี่ไปไหน ผมว่าผมโดนแซมมี่ตัวปลอมหลอกนะครับ Steal a Brainrot mod เวอร์ชันปลอมเหรอ ผมลองไปเซิร์ฟใหญ่ซิเมื่อกี้เขาส่งลิงก์เซิร์ฟ V ให้เรานะครับเดี๋ยวลองถามคนนี้ซิว่าใช่เซิร์ฟปลอมไหมนี่เป็น map brainrot ปลอมเหรอ ฮะภาษาอะไรเนี่ย ไม่ใช่พวกเราคืออะไรวะ ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวผมลองทักหาแอดมินคนเมื่อกี้ก่อน นี่มันเป็นลิงก์ปลอมเหรอแอดมิน brainrot เราทักไปแล้วนะครับเราเขาตอบกลับมาอะไรไม่นี่มันจริงจริงตรงไหนแต่มันไม่เห็นจะเหมือนกับ Steal a Brainrot ก่อนหน้าที่เราเข้าไปเล่นเลยเขาส่ง Analog Horror อะไรมา six seven อะไรส่งทำไม <laughs> ส่งหกเจ็ดทำไมอะไรอะแล้วเขาส่งกลับมาให้เราอีกนะครับว่าเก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 แล้วก็อีโมจิแลบลิ้นเกผมว่าไม่น่าใช่แอดมินตัวจริงละทุกคนระวังกันด้วย